สวัสดีครับ KPN ออโต้ไทร์ เขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้เช้านี้เดี๋ยว เรามาดูสต็อกยางที่เพิ่งเพิ่ม เมื่อตอนเช้านี้นะครับ เราก็จะมีการเพิ่มสต็อกยางเรื่อยๆนะครับ ยางโรงงาน ยางรถใหญ่ ยางรถเล็กต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยางโรงงาน ยางเครื่องจักร พวก ยางรถเกรดสำหรับการ ทำเกี่ยวกับการโยธาพวกนี้เราก็มีการสต็อกอย่างเต็มที่นะครับ ขายออกไปปุ๊บก็จะมีการสต็อกเพิ่มทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับณเช้านี้ มีสินค้ามียางตัวไหนลงแล้วบ้างนะครับ เป็นการเพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมอาจจะมาชมกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางรถเกรดนะครับ เป็นยางรถเกรด ตัวนี้ก็คือเราจะสต็อกให้กับผู้ประกอบการที่เป็นการโยธา ทั้งหมดนะครับ จริงๆในสต็อกมีเยอะมากกว่านี้ แต่เป็นการเพิ่มสต็อกนะครับ อย่างต่ำก็คือ 10 เส้น ที่เราสต็อกไว้นะครับ ก็มีเพิ่มเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ 1,400-24 นะครับ เป็นยางรถเกรด เถิบมาตัวนี้ก็เป็นยางพันนะครับ เป็นแบรนด์ของดีสโตนนะครับ เป็นตัวยางดอกหลัง เบอร์ 1,000-20 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เป็นยางเบอร์พันนะครับ 1,000-20 เป็นยางดอกหน้า เป็นตัวดอกสร้อยนะครับ นี่ก็เราก็สต็อก เยอะมาก ไม่ต่ำกว่า 20 เส้นนะครับ ตัวนี้ สต็อกไว้สำหรับลูกค้า เถิบมาก็จะเป็นแบรนด์ของบิสโตนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรหัส R159 นะครับบิสโตนอีโคเปียนะครับ เป็นตัวดอกหน้า ไม่ว่าจะเป็นบิสโตน มิชลิน ไฟโตน หลายๆแบรนด์เรามีสต็อกเยอะมากนะครับที่นี่ สต็อกยางแน่นหนานะครับ เป็นยางดอกเล็กเบอร์เล็กๆเบอร์700-16ตัวนี้ก็มีนะครับตัวนี้มาเติมสต็อกให้มันเต็มนะครับ เช้านี้ก็ เพิ่งมาลงนะครับเพิ่งมาลงสำหรับยาง อุตสาหกรรม ยางเกี่ยวกับการโยธาพวกนี้นะครับ ยางรถ ไถ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นยาง รถตักนะครับ สต็อกยังมีเยอะมากกว่านี้นะครับ ยังไงก็ฝาก KPN ออโต้ไทร์ไว้ด้วยนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 075815466 นะครับ KPN ออโต้ไทร์เขาพนมจังหวัดกระบี่ครับ สวัสดีครับ